สวัสดีค่ะ เพื่อนนักกอล์ฟนะคะ วันนี้ป้าทุนดีมาตีกอล์ฟที่สนามค่ายภาณุรังษีจังหวัดราชบุรีนะคะ สนามเนี้ยอยู่ห่างจากเมืองอ่ะแค่6 กิโลอ่ะตอนนี้ก็เป็นหลุมสุดท้ายแล้วค่ะ หลุม 18 นะ ถ้าท่านต้องการมาชมทัศนียภาพที่สวยงามเนี่ย ในช่วง 18:30 น.โดยประมาณ ท่านจะได้เห็นฝูงค้างคาวค่ะ บินมาทุกสารทิศน่ะจะเป็นลำอ่ะนับไม่ถ้วนเป็นล้านล้านตัวนะคะ จะบินผ่านตรงนี้เชิญนะคะสนามชื่อว่าไงนะหนู
สนามกอล์ฟภาณุรังษีค่ะ
ที่จริงๆอ่ะ
ค่ายบุรฉัตรค่ะ
สนามกอล์ฟค่ายบุรฉัตรค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง สนามไม่ยาวไม่สั้นเกินไป location ดีดีค่ะ แคดดี้ก็เก่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดี หนูเข้ามาใกล้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ อย่าลืมนะกด like share ติดตามให้กับป้าทุนดีด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ป้าตีแค่3คนค่ะ ก็เลยมีโอกาสลันล้านะคะ ตรงนี้เป็นหลุม 16 พา 3อ่ะ มีสะพานสีเขียว ป้าว่าเขาสวยๆอ่ะ ก็เลยถ่ายรูปมาประชาสัมพันธ์สนามค่ะ ตรงนี้เป็นหลุม 15 พา 4นะคะ มีสะพานสีแดงอ่ะ สวยๆแท่นทีออฟของผู้ชายอ่ะ จะมีอุปสรรค มีต้นจามจุรีอ่ะบังอยู่ค่ะถ้าฝีมือไม่แน่จริงไม่ชินสนามก็จะโดนปลายยอดของต้นจามจุรีนะคะเมื่อวานนี้ป้าตีไม่ดีหรอก เราประเมินตัวเองได้นะคะว่าเป็นอย่างไรอ่ะตีหัวลูกตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นป้ากำลังต้องการความช่วยเหลือค่ะ ต้องการความช่วยเหลือโปรหรือคนที่ฝีมือดีๆให้ช่วยดูวงให้ป้าด้วยว่าป้าผิดพลาดอย่างไรนะคะ ตีหัวลูกจนกระทั่งโมโหตัวเองอ่ะแต่ก็ตีไปค่ะ เพราะเราอบอุ่นเราสนุกอยู่กับการพูดคุยกับก๊วน ซึ่งมีแค่3คน วันนี้ฝนตกค่ะ สนามแฉะมากๆอ่ะ ใช้รถไม่ได้นะคะ เพราะถ้าใช้รถอ่ะสนามจะเสียหายอ่ะเนี่ยค่ะ ป้าก็ตีไปคุยไปหยุดไปถ่ายรูปไปนะ
สวยมากค่ะป้า
แคดดี้ก็แสนน่ารักค่ะให้ดูค่ะว่าสนามสวยนะ สวยมากๆอ่ะ บางทีป้าเคยไปตีอ่ะ ร้อนที่สุดของปีเช่นเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 แต่ป้าก็รอดมาได้นะคะดูค่ะ อ้าวหลุมนี้พัด แบบนี้เรียกว่าลงหรือไม่ลงก็ไม่รู้นะคะ หลาย หลายหลุมอะค่ะ ป้าพัดแบบแค่เสียวๆอะค่ะ
พานะคะ
ก็สนุกแย่เย้ากันไปนะคะ บางทีก็สายตาไม่ค่อยดีค่ะมองไม่ค่อยออกอะว่าจะเผื่อซ้ายเผื่อขวานะ คิดซะว่าตีเพื่อการออกกำลังกายแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนฝูง สนามกอล์ฟเนี่ยอยู่ไม่ไกลบ้านป้าหรอกค่ะบ้านป้าอยู่ในเมือง ขับรถออกไป6 กิโล ถ้าถนนว่างก็ไม่ถึง10 นาทีนะคะ แต่ถ้าถนน ติดเมื่อวานนี้ป้าก็ผิดนัดไปเล็กน้อยเนื่องจากว่าเป็นช่วงเช้าอะเรานัดกัน9 โมง มันเป็นช่วงโรงเรียนเปิดอะค่ะก็ทำให้รถติดนะแต่ก็ไม่ผิดนัดค่ะเราอารีอารอบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ให้ดูค่ะว่าการตีกอล์ฟเนี่ย มันก็มีทั้งขึ้นทั้งลง บางวันดีบางวันไม่ดีเลยบางวันได้ยินเสียงปรบมือก็ชื่นใจนะป้าคิดว่า แก่แล้วอะค่ะ อยากเล่นอยากกลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะคงจะต้องไปหาโปรละค่ะให้เขาจับวงให้ว่าเราผิดพลาดอย่างไรนะคะ ก็ เอาเป็นว่าสนุกก็แล้วกันนะคะ นักกอล์ฟที่เป็น FC ของป้าทุนดีนะคะถ้าแวะเวียนมาราชบุรี ป้ายินดีต้อนรับนะคะ สนามที่ราชบุรีก็มีสนามค่ายภาณุรังษีตั้งอยู่ในค่ายบุรฉัตร สนามดากอนอยู่อำเภอปากท่อแล้วก็สนามราชบุรีรอยัลกอล์ฟคลับ อยู่เลยสนามภาณุรังษีไปประมาณสัก 7-8 กิโลค่ะ มานะคะ ราชบุรีน่ะนอกจากของกินอร่อยราคาถูกผู้คนอบอ้อมอารี สนามกอล์ฟสวยๆด้วยค่ะ มาเที่ยวเลยค่ะป้าทุนดียินดีต้อนรับนะคะขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่องป้า ทุนดี มีเรื่องเยอะแล้วจะมีตอนต่อไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะ